อัปเดตอาการน้าค่อมทรุดหนักจริงล่าสุดใช้เครื่อง ECMO เพราะหายใจเองไม่ได้นอนไม่รู้เรื่อง น้าค่อมชวนชื่นติดโควิด-19 ล่าสุดอาการหนัก ต้องย้ายไปรักษาในโรงพยาบาลรัฐ ด้านคนในคลับเฮาส์เผยตอนนี้น้าค่อมต้องใช้เครื่อง ECMO เพื่อพยุงปอดไม่ให้ล้มเหลวหลังจากที่ไตวายไปแล้ว จากกรณีที่น้าค่อมชวนชื่นตลกชื่อดังติดโควิด-19 ต่อมาปรากฏว่าอาการของน้าค่อมทรุดลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากน้าค่อมมีอาการไตวายทางเดียวที่จะรักษาให้หายคือต้องเอาเชื้อโควิดออกจากปอดให้ได้ ล่าสุดวันที่ 24 เมษายน 2564 ในคลับเฮาส์หนุ่มกรรชัยได้ออกมาพูดถึงอาการของน้าค่อมว่าตอนแรกน้าค่อมรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสินแพทย์ในวันที่ 13 เมษายน น้าค่อมได้ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสและยืนยันว่าตัวเองสบายดีแต่พอถึงวันที่ 14 เมษายนได้มีการพาน้าค่อมไปเอ็กซเรย์ปอดแล้วพบว่าน้าค่อมมีจุดที่ปอดและมีอาการหายใจติดขัดจึงส่งตัวน้าค่อมไปที่โรงพยาบาลวิภาราม น้าค่อมมีอาการหายใจไม่ได้และต้องให้เครื่องออกซิเจนในจมูกและให้ยาน้าค่อมเลย ทั้งนี้อาการของน้าค่อมแย่ลงและเริ่มหายใจเองไม่ได้จำเป็นต้องสอดท่อเครื่องช่วยหายใจเพราะน้าค่อมหายใจเองไม่ได้หมอต้องให้นอนคว่ำหน้าและใช้ยาประเมินอาการไปเรื่อยๆและตอนเช้าของเมื่อวานซืนที่ผ่านมาน้าค่อมมีอาการไตวายเฉียบพลันจึงโทรไปบอกญาติเพื่อขอให้ฟอกไตซึ่งจะเป็นวิธีเดียวที่ทำได้ในตอนนี้และล่าสุดน้าค่อมทรุดหนักจนต้องส่งตัวน้าค่อมไปรักษาที่รามาธิบดีสภาพตอนนี้คือน้าค่อมไม่รู้เรื่องแล้วนอนอย่างเดียวและครอบครัวก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านทั้งนี้เครื่องช่วยหายใจหรือเครื่อง ECMO ทำหน้าที่คล้ายปอดหรือหัวใจเทียมมีเฉพาะตามโรงพยาบาลใหญ่ๆซึ่งคนที่ใช้เครื่องนี้นั้นแสดงว่าปอดและหัวใจอยู่ในภาวะที่อ่อนแอเกินกว่าที่จะทำงานได้อย่างถูกต้องซึ่งเครื่องนี้ไม่ได้ทำหน้าที่รักษาเพียงแค่พยุงอาการให้พ้นไปเพื่อให้ปอดและหัวใจได้พักฟื้นเท่านั้น ก็เป็นกำลังใจให้กับน้าค่อมและครอบครัวนะคะก็เป็นข่าวสารที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้วันที่ 24 เมษายนนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยและฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ